การวิจัยและพัฒนาสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ ตัวอย่างหัวข้อวิจัยที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ อาจกล่าวได้ว่า ตัวอย่างนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของสื่อนวัตกรรมนะครับการเรียนรู้นั้นมีหลากหลายรูปแบบนะครับในที่นี้นะครับจะขอยกตัวอย่างนะลักษณะของ การวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนออนไลน์นะหรือในบริบทของการเรียนการสอนออนไลน์นะ เป็นหลัก นะซึ่งก็จะมีหลากหลายรูปแบบวิธีการ นะครับนะยกตัวอย่างเช่นนะครับนะถ้าเป็นหัวข้อวิจัยการเรียนการสอนออนไลน์ในลักษณะที่เป็นแบบไม่มีตัวแปร นะครับนะก็คืออาจจะเป็นลักษณะนะเช่นนะครับนะบทเรียนออนไลน์นะครับในเรื่องหรือในวิชาต่างๆ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ นะ พัฒนาขึ้นมานะโดยตรงเลยนะเป็นการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ในวิชาต่างๆหรือในเรื่องต่างๆขึ้นมาโดยตรง นะครับนะเช่นบทเรียนออนไลน์นะครับเรื่องนะครับนะการ สอนนะครับนะในวิชาภาษาอังกฤษนะครับนะหรือใน วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นต้น นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีตัวแปรนะครับหรือการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ นะครับ ในเรื่องหรือในวิชาต่างๆนะก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งนะที่เน้นถึงนะกระบวนการในการเรียนการสอนออนไลน์เลยนะไม่ได้มีเพียงแค่เนื้อหาสาระที่เป็นบทเรียนออนไลน์เหมือนนะหัวข้ออันแรกนะครับจะเป็นลักษณะของการจัดนะกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะครับนะในวิชาหรือในเรื่องต่างๆนะหรือเช่นอาจจะเป็นในวิชานะสุขศึกษานะครับหรือในเรื่องของนะอาหารนะครับนะเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นต้นนะครับ ถัดมาครับการจัดการเรียนการสอนนะแบบผสมผสานนะในวิชาต่างๆนะหรือในเรื่องต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการนำเอานะหลักการเรียนรู้นะครับเข้ามาร่วมกับการเรียนการสอนนะที่เป็นแบบออนไลน์นะครับนะก็คือเป็นแบบนะ ที่เป็นแบบเผชิญหน้านะครับกับแบบออนไลน์ร่วมกันนะในการจัดการเรียนการสอนในวิชาต่างๆนะครับ นะหรือการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับนะในเชิงรุกนะครับในเรื่องต่างๆหรือในวิชาต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการนำเอาหลักการเรียนรู้นะครับนะแบบเชิงรุกนะครับหรือ active learning นะครับเข้ามาร่วมนะในการจัดการเรียนรู้นะครับแบบออนไลน์ที่ว่านะครับนะหรือแม้กระทั่งการจัดการเรียนการสอนนะผ่านเว็บ นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการนำเอาเทคโนโลยีนะเว็บนะครับเข้ามาใช้เป็นฐานในการเรียนการสอน นะครับเช่นมาทำกิจกรรมนะมาเป็นเนื้อหาสาระให้ผู้เรียนได้เรียนรู้นะครับใน เทคโนโลยีเว็บเหล่านั้นนะครับ หรือการอบรมออนไลน์นะในเรื่องต่างๆนะครับก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งนะไม่เพียงแค่การจัดการเรียนการสอนอย่างเดียวนะก็จะมองในแง่ของการอบรม นะซึ่งเน้นนะเป็นการอบรมผ่านนะ ออนไลน์นะเป็นต้นนะครับ นะหรือการประยุกต์ใช้นะครับบทเรียน e-learning นะครับในรายวิชาต่างๆนะอันนี้ก็จะมีความเป็นระบบนะหรือมีความเป็นนะ system นะที่เข้ามานะในการจัดการเรียนการสอนนะครับออนไลน์ที่ว่านั้นนะเช่นเป็นระบบนะ LMS นะหรือ Learning Management System นะเป็นระบบบริหารจัดการเรียนการสอนนะผ่านนะระบบออนไลน์นะครับ ตัวอย่างนะหัวข้อวิจัยนะการเรียนการสอนออนไลน์แบบศึกษาตัวแปร นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจาก รูปแบบก่อนหน้านี้นะครับจะเน้นที่การออกแบบพัฒนาตัวนะสื่อนวัตกรรมนะการเรียนรู้ที่เป็นแบบออนไลน์ขึ้นมาโดยตรงนะครับแต่อย่างในหัวข้อนะครับที่เป็นแบบศึกษาตัวแปรเนี่ยนะครับก็จะเน้นในแง่ของการที่นะนอกจากการ พัฒนาตัว นะครับ สื่อนวัตกรรมขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับที่เป็นแบบออนไลน์ขึ้นมาแล้วเนี่ย ยังมีการศึกษาถึงตัวแปรที่เกี่ยวข้อง นะ ถึงในแง่ของผลนะครับที่เกิดขึ้นนะกับตัวแปร นะมองออกมาเป็นลักษณะของตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม นะเช่นปัจจัยที่มีผลต่อความพอใจในการเรียนการสอนนะออนไลน์ในวิชาต่างๆนะอันนี้ก็จะดูในแง่ของนะปัจจัยนะ ที่เกิดขึ้นนะ ที่จะส่งผลไปยังความพอใจนะในการเรียนการสอนออนไลน์ของนักเรียนนะหรือของนักศึกษาเป็นต้น นะครับ นะหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมและการจดจ่อในการเรียนการสอนออนไลน์ในวิชาต่างๆนะครับอันนี้ก็ดูถึงตัวแปรตามก็คือพฤติกรรมและการจดจ่อ นะครับนะตัวแปรต้นก็จะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์ในวิชานะที่เรากำหนดขึ้นนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะ นะครับของ กิจกรรมการเรียนการสอนในออนไลน์นะที่จะไปส่งผลต่อพฤติกรรมและการจดจ่อ นะในการเรียนรู้ของผู้เรียน นะครับ หรือการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับในการสอนออนไลน์ในวิชาต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะที่ค่อนข้างนิยมนะในการศึกษาในปัจจุบันนะหรือในอดีตที่ผ่านมานะครับนะก็คือศึกษาถึงในแง่ของการนำเอานะสื่อนวัตกรรมมาใช้แล้วก็ศึกษาผลของการใช้นะในแง่ของผลสัมฤทธิ์นะครับก็อาจจะวัดออกมาเป็นลักษณะของแบบทดสอบต่างๆนะครับที่จะบอกได้ว่าผู้เรียนนะครับมีผลการเรียนรู้นะครับในแง่ของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับที่เกิดขึ้นนะ มากกว่าหรือน้อยกว่า นะก่อนหน้าที่จะเรียนผ่านสื่อนวัตกรรมเหล่านั้น นะครับนะเพราะนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในการศึกษาวิจัยนะครับ ถัดมาคือปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะในวิชาต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการนะอาจจะศึกษาหรือว่าสำรวจถึงปัญหาหรืออุปสรรคนะที่เกิดขึ้นนะจากการเรียนออนไลน์นะอาจจะดูในแง่ของนะการไปสอบถามนะผู้เรียน นะครับนะหรือนักเรียนนักศึกษานะครับนะที่ มีการจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ อยู่ก่อนหน้านั้นนะครับ เพื่อที่จะเอาปัญหาและอุปสรรคเนี่ยนะครับมาทำการนะวิเคราะห์นะเพื่อนำไปสู่แนวทางในการแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เหล่านั้นต่อไป นะครับ ถัดมาคือปัจจัยที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนผ่านเว็บนะครับอันนี้จะดูในแง่ของปัจจัยนะครับซึ่งก็จะดูนะถึงนะเอฟเฟกที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าการเรียนการสอนผ่านเว็บนั้นนะมันจะ ส่งผลหรือว่ามีปัจจัยที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับนะ เกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างนะครับนะหรือปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการจัดการเรียนสอนออนไลน์นะในเรื่องหรือในวิชาต่างๆ อันนี้ดูในแง่ของความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนนะครับก็คือ ไปดูว่า ปัจจัยใดนะที่ส่งผลต่อความสำเร็จนะยกตัวอย่างเช่น อาจจะดูในแง่ของปัจจัยในเรื่องของ สภาพแวดล้อมการเรียนรู้นะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับนะเพื่อการเรียนรู้นะเรื่องของ ผู้สอนนะผู้เรียนนะต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาครับทักษะการฟังพูดอ่านเขียนนะครับจากการเรียนด้วยบทเรียน e-learning ในวิชาภาษาอังกฤษ นะครับหรือวิชาอื่นก็ได้นะเป็นวิชาภาษาไทยก็ได้นะครับ ก็อาจจะดูในแง่ของนะครับ ความรู้ความสามารถนะครับหรือทักษะที่เกิดขึ้นนะจากการฟังพูดอ่านเขียนของผู้เรียนก็ได้นะครับจากการที่เราให้ผู้เรียนไปเรียนผ่านนะระบบนะหรือบทเรียน e-learning ดังกล่าว นะครับ